มาไปเก็บให้แม่น้ำแน่เด้อ <laughs> โอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อพ่ออูดแม่กายเอ้ยกลับมาต้องมีรางวัลให้คนเก่งเด้อนี่เด้อ
เออคนเก่งเนี่ยนี่
เออคนเก่งเด้นี่ เฮ็ดผู้เดียวเลย เฮ็ดแล้วก็ไปตัดหญ้าพร้อม เขาได้เจอแล้วเนาะ ผ้าผ้ากับบ่ฮีหน้าเด้ลูกทุ่งขนาดเลย <laughs> อย่าว่าไปตัดหญ้าไปแบบนี้เด้ ไปแบบนี้
อันน้ำโอ๊ต
โอ้ วันนี้นะคะเรามา ดูอาการน้องป้ายกันนะคะช่วงเช้านะคะ
เดือด ข้าวเหนียวหมูนั่น เดือดเลย
เดี๋ยวเราไปถามอาการกันค่ะ เฮ้ย วัดจังไดสาวตังคิดฮอดอุ้มบ่ หือ คุณนาย คิดฮอดอุ้มบ่ คุณ โอ้ยคนขาเดี่ยง
คนขาเดี่ยงมาเบิ่งเอานี่
ขาเดี่ยงขาเดี่ยง
<laughs> ว่าส่งออกมากินให้กินบ่กินมาจะกินข้าวเอากินข้าวนี่
ปวดบ่
ปวดอยู่เรื่องอย่าง
ปวดแต่เวลาย่าง
เวลาเขาย่างเขาเกลือนี่มันสิปวด
แม่นแม่นมันปวด
แสดงว่ามันอันเจ็บซื่อๆมันบ่ได้เป็นหยังดอก
แม่นมันบ่ได้บ่ได้หักบ่ได้หยังนะแค่มันมันแพงซื่อๆ
เออบ่แตกบ่ได้ร้าว อืม
ขามันแพงมันพลิกมันผิดท่ามันลงผิดท่าซื่อๆอืม
ไม่ภาษา
ตีลังกา <laughs> โอ้ยบ่ตีลังกา คืออันนั้นแน่น่ะเขาเล่นนั่นแหมตีลังกาปีนท้อง สามสี่ ปีนนั่นแหม โอ้ยเนาะ
ครับวันนั้นได้นอนโรงพยาบาล
<laughs> แม่ไก่กลับด่วนเลยล่ะคันปานนั้นน่ะแม่ไก่กลับด่วนเลย
ว่าอันให้ อันไอ้พึ่งไปหา คำยันคำอันนะ
อ๋อหม่องสามขานั่นไม้นั่น
อืม เออนั่นล่ะไปขออนามัยให้อันยาไข่ตายเข้ามาให้
อ๋อแล้วบัดนี้ก็สิแล้วบัดนี้ก็สิให้เขาเอามาให้ซั่นติ
ว่าเอาสองอันเขาโทรมานั่น อืมเดี๋ยวเขาจะไปเอาเองดอกให้จะมาให้เขาเอา
อ๋อ
ขอไว้ให้เขาจะไปเอา
จ้าขอขอไว้ให้อยู่บ้านล่ะเออมีจั่งซั้นมันสิย่างง่ายกว่า
อืม แม่นถ้าจังสันเฮาบ่ได้เพราะว่าคนมันตัวใหญ่นำน้ำหนักหลาย
มันบ่ต้องได้ ตัวใหญ่น้ำหนักหลายบ่ซั้นมันสิได้กระโดดยกยกยกมันสิปวด
อืม ว่ากระโดดโดดไปโดดมาเมินล้มอีกเป็นเอาใหญ่อีก
งานเข้าเลย กูใช่นี่บ่ได้ไปสอนเลยล่ะ
บ่มื้อนี้มื้อนี้ค่ะลาโรงเรียนสวยๆจักสิไป
อ๋อ ลาช่วงเช้า ลาลาโรงเรียนนะคะเพื่อหลานนะคะมาเฝ้าหลานนะคะนี่ <laughs> ยันยันครู่ชัยอัน คิดฮอดครู่ชัยล่ะวะคิดฮอดลุงล่ะวะ
บ่ไปบ้านจักเที่ยเนาะเดี๋ยวเนาะ
เออบ่ไปบ้านจักเทื่อคิดฮอดลุงก็เลยอยากให้ลุงมาอยู่นำซื่อๆดอกคนนี่ นักกีฬานะคะนักกีฬาผุนนึงแหน่
ว่าแต่แข่งเรือว่าแต่สิไปว่าแต่สิไปบ่ไป
บ่ไป เขาบ่ไปเนาะเขาอยู่นี่ม่วนแล้ว
ม่วนแล้วมีหมู่แล้ว
เขามีหมู่หลาย
เล่นฟุตบอลคู่มือเออ
อืม
ให้นักกีฬาดีแล้วล่ะ
แต่ว่า จ้าอ่ะผู้อยู่นี่ก็บ่อยากไปอ่ะผู้อยู่บ้านก็บ่อยากมา
เออ
สุดยอด สับกันเนาะ
ครับกัน
อืม
พอทำอยู่ภูมิบ้านเขาก็มีหมู่คือกันทั้งคนเขาก็มีห่มู่
แม นค่ะอยู่พุ่นเขาม่วนเออ
เออหมู่หัน
อันโทรไปจั่งซี้โอ้ ศุกร์เสาร์นี้สิมาบ่
อืม
ตอนแรกมาบอกแม่มาอยู่ บัดพ่อแม่ไปรับแล้วแม่เฮาบ่ไปดอกอืม
เออ
เฮามีงาน
ว่า แนวนั้นแนวนี้อีก
นะเฮามีงานคุณครูให้เฮ็ดงาน
เออ
มื้อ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 ก่อนนั่นก็อาทิตย์ก่อนน่ะ งานวันเกิดชมพู่
อืม
เฮาบ่ไปดอกแม่เพิ่นน่ะเดะ งานเกิดลูกปู่หมูนเออ
เออ
ตาย เขา
นี่ทางเป็นหมู่กันนี่ทางอยู่นำกั้นเออ
เอ ย
ม่วนเขาล่ะ
ก็เลยว่าว่าสิให้มาเรียนอยู่พี้ล่ะเป็นหมู่ป้ายอยู่พี้ล่ะสิมาซ้ำบ่ ป้ายจบนี่จะป้ายสิไปไสบัดนี้
มสองแล้วตัวนี้
จบอิหยังจบมสามนะ
มสามจบมสามสิไปไส
จบมสามก็ต่อเลย
ต่ออยู่นี่เลย
อยู่นี่เขาก็มีต่อแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะอยู่นี่เขาฮอดมหกเลย
เออต่ออยู่นี่ก็ได้บ่เป็นหยังแล้วเราสิได้เบิ่งซอยพ่อซอยแม่
แม่นอั่นก็สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับพ่อกับแม่นำแหน่
พ่อแม่ก็สิได้ เออ พ่อแม่ก็สิได้แนมได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด
แม่น เอออยู่ใกล้พ่อใกล้แม่น่ะมันดีสุดแล้ว
มันอบอุ่น
อืม
อยู่ไกลมันอันนี้
โอ๊ยอยู่นำยายก็จักจั่งใดดอก
แม่นมันสิอีกแบบหนึ่งตัวอยู่นำพ่อนำแม่แบบหนึ่งอยู่นำคนอื่นอีกแบบหนึ่ง
อัน อัน หมู่หมู่หมู่ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นว่า โอ๊ยเพราะว่า อันอยู่นำยายนั่นยายโสถิ่มหลานตั่วเขาว่า ตื่นเช้ามา
ยายยายก็เป็นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลามัน
เลามันเออเลาคนเลามัน
ยายพันธุ์น่ะเลามันบ่ได้อยู่ซื่อๆจักเที่ยตื่นขึ้นได้สิหญ้างัวหญ้าหยังแล้วก็ปลูกผักปลูกมีเพิ่นจนได้ขายแล้วเพิ่นอยู่เพิ่น
เลามันแรงบ่บ่บ่ เออ เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วก็ถิ้มไว้ให้หลานแล้วแต่สิกินบ่กิน
เออ เอิ้นเอิ้นซื่อๆเอิ้นเอิ้นบ่ทันลุกนั่นก็ตัวน้อยน่ะบ่ทันลุก
แม่น ตัวน้อยนี่บ่ต้องห่วงดอกค่ะตื่น
นอนดี
นอนดีคักเบิ่งแต่หุ่นเพิ่นก็รู้แล้ว มาอยู่นี่คือกัน <laughs> หมู่เขาลุกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโตนี่นอนลงไป โกงก้นโกงกอยอยู่จั่งซั้นล่ะ
กินโลดกินให้หมด
แซ่บบ่กินข้าวหยังเป็นตาบ่แซ่บแท้
ว่าอยากกินข้าวมื้อคืนกินบ่หลายแล้ว
อืมมันยามคืนปวดบ่ยามคืน
ปวดนอนบ่ได้
นอนบ่ได้เลย
มันบวมบ่
เออ เพราะว่ามื้อคืนมันบวมเดะ
บ่ขาข้างนั้นมันก็ใหญ่ๆ
ไม่ไม่มื้อคืนนี่หม้องนี้นี่มันบวมแรงเดะมื้อคืนน่ะตอนนั้นตอนออกจากหาหมอแล้วแหมอันนี้มันมันมันยุบแหน่นะ
คันแม่นมื้อคืนว่าคันแม่นอันนั้นว่าไอ้เอกซเรย์แต่นั้นก็แล้วแล้วแม่นว่า
แม่น
เรานั่งอยู่หั้นนะว่าโอ๊ยขอหมอเอกซเรย์ใหม่ก็ได้คันแม่นเราสิว่าเนาะ
แม่น
อ่าเราก็เลย
แต่อันนี้นี่นี่มันมันบวมอยู่ช่วงนี้
ว่า จั่งใด อืม
มันบวม
ก็บวมบวมแน่อยู่มันมันเจ็บ
หม้องน่องหม้องน่องหม้องตุ่มคอพอดีเลย เพราะมันพลิกเนาะ
อืม
มันมันเฮ็ดให้
ถ้าถ้ามันอันนี้ถ้ามันปวดถ้ามันแตกมันร้าวนี่มันสิเจ็บตลอดเวลา
จั่ง แม่นมันสิปิดๆอยู่นี่
เออมันมันสิเจ็บเลยบ่แม่น
อืมคืออั่น พ่อใหญ่เสมนั่นล่ะ แต่ว่าของพ่อใหญ่เสมนั่นได้เอกซเรย์
เออ อ่าไหปลาร้า
อืม
แม่กับหมู่มัน
มีตังมีตังมาถามมาถามพี่ป้ายติ
มันตายมันก็
ฮะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นมาถามพี่ป้ายไปจังใดน้อว่าซั่นเมื่อคืนได้นอนเฝ้ากันบ่หือคุณนายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ่แม่นอุ้มบุญคิดฮอดเอ้ยอุ้มบุญคิดฮอดละว่าปานนี้คันแม่นว่าบ่เฮ็ดหมันนะมีแต่คนอยากได้พันธุ์เด้นี่
ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ อืม
งามคัก
งาม
หางก็เป็นพวงอยู่
ถ้ามันได้อันพันธุ์ของมันมาผสมกันเองเนาะ
แม่นถ้าแม่นว่าได้พันธุ์เจ้าของมาผสมกันเองนี่งามเลย
อยากแต่มันผสมพันธุ์อื่นแล้วมันสิเป็นหมา
อืม กายแปรพันธุ์เห็นลักกี้บ่
อืม
<laughs> บางแก้ว
บางแก้วกลายเป็นอีหยังบุ
บางแก้วกลายเป็นอีหยังบุมันผสมกับหมาบ้านแบบก็เลยเปลี่ยนหิวเลยเดี๋ยวนี้เด็กน้อยอยู่เฮียนสี่สหายนั่นยามเช้าตื่นขึ้นมาต้องได้กินก่อนกินหัวอาหาร
อยาก อืม
เอาหัวอาหารให้กินก่อนบ่ซั้นบ่ฮู้อยู่
อยู่บ่เป็นแล่นหน้าแล่นหลังสอดคุณสอดคุณ
บ่ เออกวนคนอยู่หั่นแหล้วเพิ่นหิวเพิ่นอยากกินนำพี่ปายเพิ่นเฮ้ยคุณนายพู้นเบิ่งเวลาย่างอะตื้อนุยตื้อนุยหางก็เป็นพวงปานหางกระรอก
อืมแต่คนอันนั้นเอาไปทิ่มเลยติ
ยังกวดอยู่
อันเฮากวดเฮาก็บ่กล้ากวดเฮาย้านเฮาบ่รู้จัก
บ่วันคนบ่เคยเข้า
อืมเฮาก็ย้านน่ะ
เขาก็ดมกลิ่นตัว
อืมกวดต่อมๆมาหน่อยนึง
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ะบ่คือดอก
<laughs> คนเขาเคยเข้าพุ่นเขาคือ
อืม
เขาฉลาดนะเขาโยนอ้อยให้กินอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไปกวดอีกฝั่งหนึ่ง
เขากวดอีกฝั่งหนึ่งโอ้เขามีเทคนิค
แม่น เขามีเทคนิคของเขา
เออ
ค่ายบอกไว้
โอ้ป้ายบอกไว้
แม่ค่ายบอกไว้
โอ้แม่ค่ายบอกไว้
แม่ค่ายสอนไว้
เออแม่แม่ค่ายสอนไว้โยนหญ้าให้กินอีกฝั่งหนึ่งก็กวดอีกฝั่งหนึ่งบัดนี้ฝั่งนั้นแล้วแล้วบัดนี้มากวดอีกฝั่งนี้แล้วบัดนี้
มาโยนฟังที่
<laughs> มาโยนฝั่งใหม่อีก <laughs> สุดยอดสุดยอดนะคะ
ปกติมันบ่กิน
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะแม่แม่
เนี่ยมันบ่งามมันก็คือเป็นหมาพิษโอ้ยหมา
เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ
หมาอิหยังที่มันกัดล็อกไทเลอร์
บ๊ายบายจ้าอย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
นี่มันกัดเล็กๆ